แล้วตอบกันมานะคะร่วมสนุกกันมาได้ลุ้นเป็นผู้โชคดีได้รับโค้ดส่วนลดจาก Lazada จ้า
อ่ะได้เวลาที่จะฉายแสงให้กับแฟนๆรายการตลอดข่าวของเราแล้วได้เวลาของหนุ่มพี่น้องสุดหล่อเขามาทำการโชว์เพลงดังเฮ้ยเขาจะ
ค่ะ
cover เพลงดังให้แฟนๆตลอดข่าวของเราได้ชมกันไปดูซิว่าน่ารักขนาดไหนครับ
เพลงอะไร
แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ ทรงยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยโทษพอหนุ่ม bad boy bad boy ทรงยัง bad sad ยังบ่อยปล่อยเธอไปก็ไปหนุ่ม good boy
โอ้
ทรงอย่างแบด
ยแซดอย่างบ่อยนี่
แซดอย่างแบดทรงอย่างแบดแซดอย่างแบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ด
แปรงฟันไหมเมื่อเช้า
แต่บ้วนปากมานะ
พูดที่ไม่น่าช่วย
น้ำเปล่า
น้องเขาทำน่ารักแต่คุณทำไม่น่าดูเลยจริงๆ
ค่ะ น่ารักมากเลยก็รับของที่ระลึกจากตลอดข่าวไปเลยนะจ๊ะ
ครับ พี่น้องคู่นี้นะมิดฟิลด์กับเฟอร์กี้
จ้ะ อุ้ยน่ารักอ่ะ
ค่ะ
ขอขอบคุณภาพนี้ด้วย
รับไปเลย จ้า
จากแฟนตลอดข่าวที่ชื่อว่า Saowanee jantaran ครับได้รับของรางวัลไปเลยนะ
อนาคตอาจจะเป็นดูโอ
เย
ได้ไปเลย้จ้า
อ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวช่วงหน้าน้องจูด้งรออยู่
จะ
ค่ะ
จะได้ดูความสนุกสนานกับน้องจูด้งไม่ว่าเขาจะมาสนุกหรือจะมาแบบไหนเดี๋ยวได้ติดตามกันในช่วงหน้าช่วงนี้พักกันแป๊บเดียวครับ
มาทำอะไร ค่ะ